ล่าสุดเขาออกคุชชั่นใหม่แกตื่นเต้นมาก คือเซวาคุชชั่น glassy Matte นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับเนื้อคุชชั่นที่ล้นทะลักมาก แกเห็นปะรอยดำๆเมื่อกี้หายไปเลย ไม่มีการตัดต่อไม่มีการ retouch เพราะเรา retouch ผิวด้วยคุชชั่นเซวา สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราอยู่กับแบรนด์ที่เรียกได้ว่าแบรนด์ดารา จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะคะ เพราะถ้าพูดถึงดาราสองท่านนี้ไปเพื่อต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่วุ้นเส้น คุณแม่หนิงนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราอยู่กับแบรนด์เซวาซึ่งแบรนด์นี้เขาแบบโด่งดังมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรูมีแป้งพับ มีกันแดดนะคะ ล่าสุดเขาออกคุชชั่นใหม่แกตื่นเต้นมาก เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นนะคะ ก็ได้รับเกียรติที่จะรีวิวคุชชั่นตัวใหม่จากแบรนด์เซวาคือน้องคนนี้เลยค่ะเซวาคุชชั่น glassy Matte Retouch SPF 50 PA 3บวกนะคะ หรือ AKA เรียกง่ายๆก็คือเซวาคุชชั่น glassy Matte นะคะ ตัวนี้เขามีมากถึง 4 สีให้เลือกกันเลย เดี๋ยวไปดูสวอตสีกันบ้างแต่ละสีเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะสวอตสีทั้ง 4 สีเริ่มต้นที่เบอร์ 01 เลยค่ะ Ivory เหมาะกับผิวขาวอมชมพู 02 นะคะ สีเบจเหมาะกับผิวขาวอมเหลือง 03 สี Sand นะคะ เหมาะกับสาวที่เป็นผิว 2 สี และสุดท้ายเบอร์ 04 นะคะ สี Tan เหมาะกับสาวที่แบบผิวแทนๆนะคะ ก็คือสีแบบครบกับสาวไทยแน่นอนนะคะ มีตั้งแต่ขาวสุดไปจนถึงแบบสีเข้มเลย ไม่ว่าจะเฉดผิวไหนนะคะคุชชั่นเซวามีสีให้เลือกแน่นอนก็ไปเลือกกันได้ ส่วนตัวบิ๊กว่าวันนี้นะอยากแบบหน้าขาวๆอมชมพูหน่อยก็จะใช้เบอร์ 01 ก่อนจะไปลองใช้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe ช่อง bbingbig แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่นเซวาตลับชมพูตัวนี้จะเลิศจะปังแค่ไหนนะคะ ก่อนจะไปลองใช้นะคะ ก็ตามธรรมเนียมช่องเรามาพูดถึงคำเคลมสรรพคุณของคุชชั่นเซวากันก่อนว่าเขาเคลมเรื่องอะไรบ้าง อยากให้ดูตลับนะเขาเป็นตลับสีชมพูที่แบบน่ารักมากเหมาะกับบิ๊กสุดๆสาวที่ชอบสีชมพูนะคะ แล้วฝาตลับเขาค่ะ เป็นแบบแม่เหล็กเนี่ยมันจะติดแบบปึ๊กและแบบไม่หลุดเลย ทับก็เป็นทรงหยดน้ำนะคะ ซึ่งเข้าตามซอกมุมได้ดี สภาพก็คือใช้จริงเวอร์ และส่วนผสมข้างในล่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวบิ๊กมาเล่าให้ฟังค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นคุชชั่นเนื้อกึ่ง matte ให้ผิวกระจกฉ่ำวาว แต่ไม่มันไม่เยิ้ม ที่สำคัญเติมเต็มความชุ่มชื้นอีกด้วย เนื้อปกปิดแต่บางเบากลืนสนิทไปกับผิว ที่สำคัญติดทนยาวนานตลอดทั้งวัน เพราะเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเทคโนโลยีฟิล์มหายใจได้เฮ้ยคืออะไรอะเทคโนโลยีแบบใหม่แบบสับเกิน ตัวนี้นะคะให้งานผิวแบบสาวเกาหลีคือมีความแบบ glassy มีความผิวกระจก แต่ว่ารอดกับสภาพผิวสาวไทยแน่นอน อย่างที่พี่บอกไปนะคะว่าตัวนี้ติดทนยาวนานมาก เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า soft coating ที่จะมาเคลือบผิว เนื้อคุชชั่นเขาจะเคลือบไปกับผิวแล้วก็ติดทนยาวนานนะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวนี้มีสารกันแดดนะคะ SPF 50 PA 3บวกและน้องคนนี้ค่ะเซวาคุชชั่นเติมได้ระหว่างวัน ไม่เพียงแต่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับแบบเมคอัพเนื้อคุชชั่นเลิศๆปังๆ แต่ตัวนี้เขามีสารสกัดอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน B3 สารสกัดจากทับทิม เซนเทลล่า หรือใบบัวบก สารสกัดจากต้นพลูคาว คือจัดหนักจัดเต็มมาทั้งสิ่งที่จะทำให้หน้าเราเนียนสวย แล้วก็สิ่งที่จะมาบำรุงหน้าเรามากสมกับเป็นแบรนด์ sewa สุดๆเลยค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น texture หน้า เราจะมาโชว์อิทธิฤทธิ์ของคุชชั่น sewa ให้เพื่อนดูว่าเขาปกปิดให้ผิวเนียนกริบแค่ไหนนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับเนื้อคุชชั่นที่ล้นทะลักมาก ตัวนี้เขามาในขนาด 15 กรัมนะคะ ก็คือจุกๆใช้ไปได้ยาวๆ วิธีใช้พี่ก็จะกดน้องเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มาวนตรง texture ตรงนี้เขามี texture ให้เราวน แล้วก็วนสักหน่อย แล้วก็ตบไปที่หน้า แกเห็นปะรอยดำๆเมื่อกี้หายไปเลย เดี๋ยวมาดูรอยแดงๆตรงนี้บ้าง ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการ retouch เพราะเรา retouch ผิวด้วยคุชชั่น sewa แรงเกิน เนี่ยเมื่อกี้สิวอักเสบที่แดงๆเต่งๆตรงหน้าผากบิ๊กก็คือหาย ตัวนี้นะคะเนื้อเขาบางเบาเกินไปกับหน้ามาก ไม่หนักหน้าเห็นการปกปิดแบบจึ้งแบบสับขนาดเนี้ย คือเบาสบายผิวสุดๆ แล้วสีเบอร์ 01 นะคะ Ivory ก็ค่อนข้างเข้ากับหน้าบิ๊กนะ ให้ดูผิวแบบใกล้ๆ การเบลอรูขุมขนต่างๆทำได้ดี รูหลุมสิวก็ดูตื้นขึ้นนะคะ หน้าเนียนกริบ และ finish คือเป็นแบบกึ่ง matte ที่แท้จะมีความแบบเงาเงา glassy หน้าแก้มนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนอื่นก็ยังดู matte ดีอยู่ คนหน้ามันใช้ได้ คนผิวผสมใช้ได้ คนหน้าแห้งใช้ได้ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ใครที่หน้ามันมากๆค่ะ ตัวนี้เขาก็จะไม่ทำให้หน้าเราดูมันเพิ่มนะ เดี๋ยวก็มาดูว่าผิวผสมแบบบิ๊กท้ายวันจะเป็นยังไงนะ แกเมาส์กับเพื่อนๆแป๊บๆตบไปแล้วครึ่งหน้า หน้าคือเนียนมากดูสิ ผิวสวยผิวดาราปะ งานผิวสวยแบบนี้คือเป็นดาราได้เลยอะ before and after ดีมากนะคะ การปกปิดคือดี ได้ตั้งแต่ medium ถึง full coverage เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเรา build double มากน้อยแค่ไหนนะ 2 finish ก็คือกึ่ง matte แล้วก็ให้ความแบบ glassy ที่ผิว ผิวกระจกที่แท้ 3 การเบลอรูขุมขนคือเบลอสวย สมกับที่เขามีเทคโนโลยีต่างๆนะคะ และสุดท้ายคือเบาสบายหน้ามากๆ การปกปิดจึ้งแต่ว่าไม่หนักหน้าไม่หนักผิว ยังให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติอยู่โอเค เดี๋ยวมาลงอีกข้างหนึ่งกันค่ะ คือเนื้อบางเบาแต่ปกปิดจึ้งมาก ชอบอ่ะ ดูสิ รอยต่างๆคือ กริบหายไปเลย เหมือนหน้านี้ดีตั้งแต่เกิด ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดคุชชั่นมาแรงมากนะคะ แล้ว sewa เขาก็มาทำคุชชั่น คือถ้าไม่ดีไม่เลิศจริงอะ ไม่รอด แต่อันเนี้ยคือรอดแน่นอนและรอดมากๆด้วย คือมันดีอะ ดูสิ แกดูผลลัพธ์บนหน้าบิ๊กสิมัน ที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูการติดทนการคุมมันต่างๆอีกทีหนึ่งเนาะว่าตอนเย็นน่าจะสวยเป๊ะแบบนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้คือหน้าสวยเนียนมาก คุชชั่น sewa คือทำถึงทำจึ้งมากดูสิ ประทับใจ เดี๋ยวพี่ขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look ค่ะ งานผิวสวยๆแบบนี้ก็คือ sewa ให้ได้เท่านั้น ดีอ่ะหน้าเนียนมาก กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยแกงานผิวคือสวยมาก งานผิวสวยๆแบบนี้ ปกปิดเนียนกริบให้ผิวแบบ glassy ผิวกระจก ก็ต้องคุชชั่น sewa ขอบคุณทางแบรนด์คุชชั่น sewa ที่ให้งานผิวที่สวยแบบนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 9:07 นะคะ เดี๋ยวบิ๊กมาอัปเดตทีนึงตอนเย็นๆให้ดูนะว่า หน้านี้ด้วยคุชชั่น sewa จะสวยจึ้งตลอดทั้งวันหรือเปล่า เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราใช้คุชชั่นตัวใหม่จากแบรนด์ sewa ค่ะ เซวาคุชชั่น glassy Matte นะ น้องตลับชมพูตัวนี้เลย คือดูหน้า ดูหน้า เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง แต่มาดูเวลาก่อนว่าตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ 18:45 นะคะ ผ่านไปแล้วเกือบ 10 ชั่วโมงทุกคน หน้านี้ด้วยคุชชั่นตัวใหม่จาก sewa เนียนกริบเป๊ะ ความมันก็คือมีไม่ได้เยอะนะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็คือมีน้อยสุดๆ หน้าดีมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอซับหน้าก่อนได้ไหม เพราะว่ามีเหงื่อกรุบกริบ และวันนี้ก็คือมีเหงื่อด้วย อากาศร้อน ดิฉันก็คือเดิน walk walk ท่ามกลางแบบความร้อนเหงื่อก็ออก แต่ว่าไม่มีส่วนไหนที่หลุดนะคะ ความติดทนของคุชชั่น sewa ก็คือเลิศจริง มาซับหน้าจะได้ไม่เสียเวลา ซับหน้าไปแล้วค่ะหน้าก็คือเนียนสวยสามารถใช้หน้านี้ต่อได้อีกหลายชั่วโมงเลย เพราะว่า ปริมาณคุชชั่นตอนเช้ายังไง ตอนเย็นก็คือเป็นแบบนั้นอยู่หน้ายังแน่นยังเนียนสวยอยู่ และปริมาณคุชชั่นที่ติดทิชชู่มาก็มีค่อนข้างน้อย ประทับใจมากตอนแรกที่ได้คุชชั่น sewa มานะคะบิ๊กก็แอบมีความลังเลนะว่าเขาจะเลิศจะรอดหรือเปล่า แต่สรุปแล้วคือเลิศจริงรอดนะคะปังมาก โอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น sewa ตัวใหม่ล่าสุด แต่ละจุดแต่ละคะแนนบิ๊กให้ยังไงบ้างนะคะ 1 เรื่องการปกปิดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่บิ๊กลงไปอะรอยต่างๆ บนใบหน้ารอยดำรอยแดงต่างๆ ตัวนี้เขาปกปิดไปได้แบบกริบจริงทุกคนดีมากคะแนนการปกปิดคือเอาไปเลย 9.8 เต็ม 10 คืออยากให้เต็ม 10 นะ แต่ก็ เดี๋ยวคนดูจะว่าอวยเกินเอาไป 9.8 แล้วกัน 2 ความบางเบานะคะ ตัวนี้ถึงจะการปกปิดเลิศแต่ว่าเนื้อบางเบาไม่หนักหน้าสบายหน้ามากทุกคน ยังดูเป็นงานผิวที่ยังโอเคอยู่นะ ความบางเบาของคุชชั่น sewa เอาไปเลยค่ะ 10 เต็ม 10 3 การคุมมันเพื่อนๆจะเห็นว่าก่อนหน้าที่จะซับหน้านะคะ ความมันบนใบหน้าบิ๊กผ่านไปแล้วเกือบ 10 ชั่วโมงนะคะ แล้วบิ๊กเป็นผิวผสมเข้ามาทางมันนะ ความมันก็มีไม่ได้เยอะเลยค่อนข้างน้อยนะ แล้วเป็นความมันที่มีบนใบหน้าแล้วทำให้หน้าเราดูแบบดู glassy ดูผิวฉ่ำดูผิว dewy ดิวใจผิวสวยเหมือนสาวเกาหลีนะคะ การคุมมันบิ๊กว่าเขาทำได้โอเคนะ แต่ใครที่ผิวมันมากๆนะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์ดูได้นะว่าใช้แล้วเป็นยังไง ส่วนตัวคะแนนการคุมมันของคุชชั่น sewa บิ๊กให้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 ค่ะ 4 ความติดทนเพื่อนๆจะเห็นว่าผ่านไปแล้วเกือบ 10 ชั่วโมงนะคะ หน้านี้ผ่านทั้งเหงื่อผ่านความร้อนมีการซับหน้าด้วยทิชชู่นะคะ ก็ยังติดทนอยู่ตัวนี้เขาติดทนกันน้ำกันเหงื่อจริงนะคะ รอดในอากาศประเทศไทย คะแนนความติดทนของคุชชั่น sewa เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ค่ะ 5 ความผิวสวยแกมันต้องพูดอะไรอีกอะผิวมันสวยมากเนี่ยผ่านไปแล้วเกือบ 10 ชั่วโมงหน้ายังเนียนเด้งอยู่เลยอะสวยกริบหน้าคือเหมือนตอนเช้าแทบจะไม่ต่างกันเลยสภาพหน้านะคะ คือ มันยังเนียนเด้งดีอยู่เลยอะบิ๊กงงว่าเขาทำได้ไงเทคโนโลยี soft coating ต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำได้จริงมัน work นะคะ และอาการแบบผิวไม่สวยเป็นคราบก็มีค่อนข้างน้อย คะแนนความผิวสวยของคุชชั่นตัวนี้เอาไปเลยค่ะ 9.75 เต็ม 10 เฮ้ยดีอะ คืออยากให้เพื่อนได้ลองกันนะคะคุชชั่น sewa มันดีจริงๆบิ๊กท้าพิสูจน์แล้ว คือช่องนี้ก็คือรีวิวแบบไม่อวยแฮชแท็กรีวิวแบบไม่อวยอยู่แล้ว ถ้าผลลัพธ์ไม่จึ้งขนาดเนี้ยมันก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามันจึ้ง แต่เนี่ยผลลัพธ์มันจึ้ง และกล้อง iPhone 14 Pro ที่บิ๊กใช้อยู่ ก็ไม่เคยหลอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็นยังไงนะผลลัพธ์ต่างๆ และเพื่อนๆที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ระคายเคืองง่าย ผิวอ่อนโยน ก็น่าจะสงสัยว่าคุชชั่น sewa จะใช้ได้หรือเปล่า ตัวนี้เขาไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารกันเสีย คือปลอดภัยแน่นอน คือรสจริงปังจริงปัวจริงนะคะคุชชั่น sewa ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวบิ๊กทิ้งลิงก์ Affiliate มาให้ด้านล่าง แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็ไปซื้อกันได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ นั้นได้เลยนะคะ ใครที่ยังลังเลคุชชั่น sewa อยู่บิ๊กแนะนำเลยต้องซื้อด่วนๆนะคะ มีให้เลือกถึง 4 สี ก็ไปเลือกได้ตามสีผิวตัวเองนะคะ ส่วนใครที่สีผิวประมาณบิ๊กนะคะ NC15 ก็เบอร์ 01 ไปเลยค่ะ สวยเป๊ะหน้าเนียนตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครซื้อคุชชั่น sewa ไปแล้วก็ลองมาคอมเมนต์บ้างนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นไงผลลัพธ์จึ้งใจเหมือนบิ๊กหรือเปล่า